มาฝากลูก
เอาคันสิซื้อมากับแพงเนาะ
อันใดก็คือแสบครับดอกหันหน้าเพิ่นสะเอือบเปลือบใจนั่นหมูหันหยาบหยาบคือหนังหมานี่ก็ว่าแสบ โอ้ยแสบหลายแงนโอ้ยแสบ
เอ้ยบ่เป็นหนังหมา
อันใด
กรอบบ่กรอบพ่อเม็ดก็มากรอบ
อันใดเพิ่นจ่ายเงินจังซี่คือจะไปกินปลาอยู่สาเพิ่นนั่นล่ะแงดเฟี้ยงไปได้ก็ว่าแสบ โอ้ยหนูอร่อยเนาะหวานเนาะหวานเนาะมีแต่กินเฟี้ยง
<laughs>
มีแต่กินเฟี้ยงมีแต่กินอันคนเฟี้ยงแหม
เออ
แล้วว่าถ้าป่านนั้นก็ว่าแสบสะเอือบเปลือบใจ8 6 โล 7 โลเอามากองเปะลงซื้อมาตาสาผู้อื่น
ปานไหนสู้มันจะกินซาเจ้าของ
เดี๋ยว มาบอกสู่เขาฟังว่าไปกินค่ะหมูหันไอ้หมูหันแซ่บมาทำให้เขาเอาพื้นเจ้าของบ่ดี
เอา มันก็เป็นประวัติศาสตร์ของเวลามาเล่นอยู่นี่อยู่แล้ว ปีกายมาเล่นอยู่อุบลแม่นบ่
แม่น
เขาไปมองนี้ป่ะ
แม่น
เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
หาดคูเดือ
หาดคูเดือก็ไปน้ำกัน
เออ
กับหมูหัน
เออ
ซื้อมาหวัดปุ๊บคือจังแสบคักแสบนั่นแหละกินขาเดียว
เออ
กินขาเดียวแล้วว่านางจุเรียกให้
เออ
เรียกตัวกินเบิดตัวหนึ่งมาละแหม่ อันนี้ตัวสองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ตัวสองแหม่
โอ้หมูตัวหนึงก็สิกินได้เป็นผู้เดียว
โอ้แซ่บอีหลีเธอหนักอย่างนี้ยำนี่หนังกรอบงวบงวบอู้มัน
ที่แสบแสบทั่วขาหมูเมื่อคอยให้กินอยุ่เฮียนดอกเหมยบ่
หยาบแห้งขนาดนั้นบ่ได้เลยบ่เหมาะแก่การกินเหมาะแก่การตีหัว
ไปจากคนบัด
ไป
ไปจากคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่กับผู้จัดการใหญ่บ่
ผู้ใดส่วนหมู
ฮะนี่ผู้จัดการใหญ่
ผู้ใดจ่ายเงิน
ฉัน
โอ้จะสลัดเนาะ
มื้อนี้บ่
สลัดอยู่สลัดกิน
แม่นค่ะ ฉันเป็นคนจ่ายเงินเองเฮ้ยพี่ดูจ่ายเงิน
ไปรอบก่อน
เออ
มามาไอซิเลียงปะนะ
เออเออ
ก็แม่นแล้วอาหารเจ้าของสั่งมาหมด600หนึ่งไม่ยหนูซื้อหมูหันมาเติมอีกค่าเบียร์กับไม่หนูใจหรอก
ใกล้กันเด้อใกล้รอยตาบอด
ใกล้หน่อยตาบอดไม่ดีใกล้หน่อยตาตุบ
ปีที่แล้วเออจำได้เลยเนาะ
ใกล้หน่อยตาตุบเอามือจับหัวเอาหัวหลุดออก ตาตูบอีหลี
เออ
แต่ได้ว่าโอ้ยเอื่นเขามากินเนี่ยอาหารจะไม่จำกัดแล้วก็บอกเขาพร้อมด้วยว่าน้องสั่งแม่จะกินหยังก็สั่งแม่เพราะว่าสั่งมารอแล้ว เหมือนกูต้องกินแค่นี้เห็นไหมการบังคับไหมเลยแบบว่าห่วยเดี๋ยวบางหนากันไม่รู้ได้ว่ากินหมูหันบัตเตอร์สนิทสั่ง
ไปตาตูบ
ไอ้หน่อยตาตูบตาสวนก็กว้างออกมาเลยแต่ว่าหลับตาอยู่
เออ
ก็เอามือต่อสองเทียวเข้าหลุดออก ปวดโพดซะ ถ้าอยู่มื้อนี้ข่อยบ่ได้ไปนำ
เออ นั่นล่ะก็เดินความมายันพอไก่น้อยตัดตุ่มเลยไปขอ ฉันก็เลยสั่งเองหมดทุกอย่างกันละ
โอ้ย เห็นตรงนี้แล้วสั่ง
เขาบอกง่ายๆ โลดหลา ป้า ป้า อ้ายไปนี่ได้ป้า มา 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 อ้ายสิเลี้ยงดอก
เออ
อุ๊ย จะเลี้ยงเด็กเป็นผู้จัดการใหญ่อยู่เนาะ
ใส่กล้องไปตัวใด หันหน้าไปเบิ่งแล้วดู นี่ผู้จัดการใหญ่
มันว่าสิตั้งกล้องมากัดข่อยคักๆ แบบนี้
เออ เออ
ไอ้บ่หวั่นก็กัดคืน
เป็นได เป็นได
แต่ว่าปีที่แล้วไก่น้อยมันก็
อย่าตัดคลิปกันแล้วกันล่ะ
เออ
แน่จริงอย่าตัดคลิปกันแล้วกันล่ะ
แน่จริงห้ามตัดออกนะ
เอ้า สิว่าหยังเนาะ ตั้งแต่เมียนางอยู่ข้างๆ ก็ยังเอามือต่อหัวไก่เด่น ซ้อโยกก็กินบ่ลง เอามือต่อหัวไก่เด่นอยู่
มันก็ง่ายเลยนะไก่เบียร์
ขึ้นฟอร์มันเรียก
มันสิกินได้เอามือควักกุ้งเต้นมาเอา
เออ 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 เออ
ไก่บอกคือ เออ จิตใจเอาดอกอันนี้
จะค่อยควักใส่เขาเถอะ จะได้มือควักใส่
ถึกใจร้าย ถึกใจร้าย
เออ อย่าตัดคลิปกันแล้วกันล่ะ เดี๋ยวว่าเป็นการเว้าสู่พี่น้องฟัง